มีไปรษณีย์ท่านคลังท้องถิ่น
ไปรษณีย์จะรีบไปจังหวัด
นี่น่าจะร้อยนะ น่าจะร้อยเลย
แพ็คละร้อย
กับหัวเว้ย
แพ็คละ100มาถึงแล้ว
รับวันนี้ต้องมีมาทุกวันจนกว่าจะครบจำนวน
อันนี้ก็
นี่รับมากี่วันแล้วครับ
ลังละพัน
วันที่สองวันนี้วันแรกนะครับ 5,000 วันนี้วันที่สอง
วันนี้วันที่สองแล้ว
ส่งพรุ่งนี้ใช่ไหม
ร้อย ลังหนึ่งก็1,000 แก่ไหมเนี่ย ยากเลยชุลมุน
อันนี้คือการรับแต่เราแจกท่านปลัดจังหวัด
นี่ผมสุ่มแล้วเนี่ย100
ตาดี
มา ขอด้วย
5,000 ชิ้นนะฮะซึ่งก็จะจัดสรรมา 7 วันต่อเนื่องนะครับเมื่อวานนี้เป็นวันแรกนะครับซึ่งหน้ากากอนามัยมาถึงจังหวัดเนี่ยค่ำนิดนึงนะครับมาถึงประมาณทุ่ม8 นาที ซึ่งพอมาถึงแล้วเนี่ยคณะกรรมการตรวจรับก็ได้ดำเนินการตรวจรับเลยนะครับแต่ว่าเมื่อวานนี้ก็ยังไม่ได้แจกจ่ายเพราะว่ามาถึงค่ำไปนิดนึงนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับ ทาง ทีมที่จัดเตรียมนะครับที่ทางห้องปกครองจังหวัดนะครับก็ได้จัดเตรียมในการแจกจ่ายนะครับไปยังกลุ่มเสี่ยงนะครับต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าในการแจกจ่ายเนี่ยเราจะเน้นพิจารณาถึงกลุ่มผู้ปฏิบัติงานที่ค่อนข้างจะเสี่ยง นะครับซึ่งทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้กำหนดไว้เป็น4ระดับ นะฮะเป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มเสี่ยงต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็พยายามจะจัดสรรหน้ากากอนามัยไปนะฮะอย่างเช่นกรณีของอำเภอนะครับก็ถือได้ว่ามีผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่นะเช่นกลุ่มผู้ที่ไปดูแลผู้ที่กักตัวเองตามบ้านนะครับหรือแม้เจ้าหน้าที่นะฮะที่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเช่นอำเภอหัวหินมีการตั้งด่านนะครับในการคัดกรองผู้เดินทางมาทางถนนเพชรเกษมนะฮะแล้วก็ทางบายพาสอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็จัดสรรหน้ากากไปให้ผู้ปฏิบัติงาน ที่หน้าด่านเนี่ยนะครับเพื่อที่ให้สามารถที่จะมีหน้ากากอนามัยสำหรับป้องกันตนเองได้นะครับแล้วส่วนหนึ่งก็จะเป็นพวกสำนักงานของทางราชการนะครับที่อาจจะต้องให้บริการประชาชนเช่นสำนักงานที่ดินอำเภอสำนักงานที่ดินจังหวัดนะครับหรือสำนักทะเบียนนะครับต่างๆที่จะต้องดูแลให้บริการพี่น้องประชาชนพวกนี้นะครับเราก็พยายามจะจัดสรรหน้ากากอนามัยเนี่ยไปให้นะครับให้ได้มากที่สุดนะครับตามจำนวนที่เราได้รับจัดสรรมาจากกระทรวงมหาดไทยครับเราได้จัดสรรนะฮะ เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับเพื่อมอบให้อำเภอต่างๆไปให้กับผู้ที่ถูกกักตัวซึ่งอาจได้ผลกระทบนะฮะไม่สามารถออกจากบ้านได้เนี่ยครบแล้วครับนะฮะเรามีเป้าหมาย พันถุงเนี่ยนะครับเมื่อเช้าเราเมื่อสักครู่ฮะก่อนที่ผมขึ้นมาเนี่ยนะครับเราได้แจกจ่ายไปแล้ว640ถุงซึ่งตอนนี้มันก็ cover ผู้ที่ถูกกักตัวอยู่ในพื้นที่นะครับเพราะว่าอีกส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะ ตอนนี้นะครับ ในส่วนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับตอนนี้ก็มีหนังสือจากกระทรวงมหาดไทยก็สามารถที่จะใช้งบประมาณสนับสนุนในส่วนนี้ได้นะครับถ้าเกิดมีความจำเป็นเรื่องยาเวชภัณฑ์หรือเรื่องของการช่วยเหลือเป็นค่าอาหารนะฮะกับผู้ที่ถูกกักตัวนะครับ แต่ว่าทางกาชาดนี่ตอนนี้เต็มที่นะฮะตอนเมื่อสักครู่นี้แจกจ่ายไปแล้ว640ชุดครับ